นี่ก็ 8-9 โมงแล้วครับ ผมก็นะ <laughs> ขี้เกียจไปเรื่อยๆ รอเดี๋ยวทำหลังคาครับทำหลังคาซีลซิลิโคนอุดท่อน้ำ ก็มาแวะเพื่อนๆเนี่ยก็ดูว่าฝนตกช่วงฝนตกก็มา เมื่อวานฝนตกดีอากาศดี วันนี้ผมรอให้หลังคาอะไรมันแห้งให้ดี แล้วผมจะซีลซิลิโคนอุดท่อน้ำ แล้วให้แห้งนะครับ นอนสบายครับ <laughs> ยับยูยีแต่นอนสบาย นอนสบายมาก หลับสบายอะ พื้นที่ไม่รู้สิ เปิดพัดลมหลับสบายมาก เย็นครับเย็น เอเรียเย็นนะเย็นแบบเย็นหนาวอะต้องปกติผมไม่ค่อยห่มผ้าห่มไง เมื่อคืนต้องห่มผ้าห่มนอนอยู่ตรงนี้ เพื่อนแชทให้นอน <laughs> เพื่อนนอนตรงนี้ เพื่อนไปขายของแล้ว วินชิวมากครับ อุปกรณ์ของ น้องดิดนี่ มีเยอะนะอุปกรณ์การช่าง 2 วัน 2 คืน คุณหมาเห่าผมอยู่แป๊บเดียวไม่เห่าแล้ว เดี๋ยวใต้ต้นหางนกยูง ขยับรถมาใต้ต้นหางนกยูงดีกว่า ขึ้นเช็คหลังคา ใต้ต้นหูกระจง หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน เพื่อนปลูกห่างจากตัวบ้านยังไงไม่รู้ว่าใช่เลยท่าน เห็นแล้ว ท่านเห็นไหม <laughs> มันพองใน น้ำอาจจะเข้าจากตรงไหนไม่รู้มันพองด้านใน แล้วก็มันซับลงไปครับเนี่ยกดตรงนี้คือข้างในมันไม่ได้ติดแล้วมันไหลอยู่ด้านใต้ มันกรอบ หลับสบายสุด
อ๋อครับพี่ เป็นไงบ้างครับพี่อากาศ เย็นอยู่เนาะไม่ร้อนมากครับผม
ดี หนาวเลยอ่ะ
เหรอ
พี่หนาวนะ
ผมว่าจะเรียกพี่มาถ่ายแต่ว่าผมเห็นพี่หลับอยู่คือผู้ชมหมอกมันลงพี่
อ๋อ
คือหมอกลงนี่เหมือนกับโอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก่อนพรุ่งนี้เช้าก่อน
ผมไม่ทราบว่าพรุ่งนี้มันจะเหมือนกันวันนี้ไหม
เอาแต่ละวันมันก็ไม่แน่ใช่ไหม
ไม่แน่นอนเพราะว่ามันไม่มีนานแล้วพี่แล้วเนี่ย
อ๋อ
เมื่อเช้านี้นะผมไม่ได้ถ่ายผมก็มัวแต่วิ่งเนี่ยขึ้นมาเต็มนี้หมดเลย
มันมีไอหมอกใช่ไหม
ใช่เวลาเรามองนี่
เย็นเย็นเย็นว่าปกตินอนนะพี่ไม่ค่อยได้ห่มผ้าเมื่อคืนต้องเอาผ้าห่มถึงเราเปิดพัดลมเรารู้นะ
มันเป็นหมอกเลยครับ ครับ พี่นั่งก่อนพี่เดี๋ยวกินปลาท่องโก
เดี๋ยวจะทำหลังคา
อ๋อเดี๋ยวกองทัพเลยด้วยท้องกินปลาท่องโกกินข้าวเหนียวแบบลูกค้าประจำผมอ่ะคือมีอะไรก็คือไปคุยกันได้เลยเขาก็จะจัดให้
เดี๋ยว หมาที่เป็น ใช่
คือตอนนั้นนะที่ผมยังไม่ให้ก็คือว่าไอ้พวกนี้มันกินนมอยู่
อ่า
มันกินนมอยู่ใช่ไหม
อ่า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 
เราให้ยาไม่ได้
อ่ามันเข้าตามผิวหนัง
ใช่ใช่
จะเข้าเส้นเลือด
เราหาไม่หวั่นไม่ไหวหรอกครับพี่เราต้องให้ยาเดี๋ยวให้หมอจัดการให้
ไม่ไหวไม่ไหว ใช่ใช่ รู้สึกว่าที่บ้านที่ลูกสาวเขาเลี้ยงอยู่อะเขาหยอดตามกลางหลังเรียกยา
ครับ ใช่ใช่ครับพี่
แหวกขนใช่ไหม
ครับ
มีอยู่หลายตัว
เพราะว่าถ้าเขาเสร็จตรงนี้แล้วเราก็ดูแลเขาได้คือตอนแรกให้เขาก่อนให้มันหายก่อนเบาบางแล้วต่อไปเราค่อยดูแลให้เขา ก็อาจจะมีพวกสเปรย์พวกอะไรที่จะมาดูแลให้เขา สงสารอยู่หรอกมันเป็นหมาจรนะพี่หมาไม่มีบ้านแบบมาขออยู่อย่างเงี้ย เราก็ดูแลกันไปตาม
เมื่อก่อนเด็กไม่ได้เลี้ยงไง
ไม่ได้เลี้ยงครับพี่
มีเลี้ยงตัวไหมไม่ได้เลี้ยง
ไม่ได้เลี้ยงหมาผมไม่เคยหามาเลี้ยงเลยมีแต่มันมาขออยู่เองครับ
ไอ้ตัวนี้ที่ดิดโพสต์ก่อนหน้านี้ก็คือตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อ
หรืออีกตัวหนึ่ง
คือมันมีก่อนหน้านั้นมันแต่ว่ามันไม่สบายแล้วมันตายไปแล้วมันเป็นหมาที่อยู่หลังนู้น
อ๋อมันอ๋อตัวอื่นคือเสียไปแล้ว
สีขาวใช่ใช่สีขาวมันอยู่นู้นพี่อยู่ หลังบ้านนู้น
อ่า
แล้วคราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันคือ มันเป็นหมาตัวเล็กแล้วมันกินอาหารไม่ทันเพื่อนเขา
อืม
แล้วเขากัดมัน คือเหมือนกับว่าหมาตัวใหญ่หลายตัวแล้วตัวเล็กอ่ะ ไปอยู่เขา
โดนไล่โดนไล่
เสร็จแล้วคราวเนี้ยเขากินอาหารมันกินไม่ทันเขา
อืม
เขาก็กัดมันบ้างอะไรมันบ้างเนี่ย
อ่า
มันก็เลยเหมือนกับมาเจอผมที่หลังบ้านแล้วมันก็มีความรู้สึกเหมือนกับ
นั่นคือตัวก่อนหน้านี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่ครับพี่มันก็เหมือนกับว่าพอมันมาเสร็จแล้วมันก็เอ้ยเราก็สงสารมันก็เลยให้มันกิน โอ้โหมันก็เลยไม่กลับบ้านเลยวันนี้
โอเคครับผมนั่งเมาท์มอยเพลินไปนั่งกินกาแฟอยู่ เป็นชั่วโมงแล้วแต่ไม่มีปัญหา <sighs> ล่มครับ มันมีต้นไม้ไงท่าน ลมพัดแล้วใต้ต้นไม้เนี่ยเย็นมากเลยนี่ต้นมะยมต้น อะไรอะ ชื่ออะไรแล้วเนี่ย <laughs> ต้นหูกระจงโอเค เดี๋ยวจะปีนหลังคาทำเดี๋ยวก็ลอกนะครับ ส่วนที่น้ำซึมเข้าไปได้เดี๋ยวพยายามลอกให้มากที่สุดแล้วก็ มันจะมีน้ำซึมเป็นช่วงอยู่แค่ตรงนี้ถึงตรงนี้เองนะฮะถึงตรงบริเวณที่เท้าผมเนี่ย ฝั่งโน้นไม่ได้รั่วเดี๋ยวผมหาพยายามดึงออกให้มากที่สุดก่อน เพราะว่าพวกนี้มันซับน้ำไม่อยู่ฮะเนี่ย เดี๋ยวตรงไหนที่นั่นลอกเล่นได้ก็จะลอกนะครับเพราะว่า นี่ฮะเห็นไหม <laughs> น้ำจะเข้าไปโซนที่ด้านล่างแล้วก็ซึมเข้าไปต่อ ด้วยเขตที่มันพองนะครับมันไม่อยู่ ถามจากสาเหตุ มันร้อนจัดนะรถผมจอดตากแดดอยู่ตลอด ผมร้อนจัดในระดับหนึ่งมันก็ นะมันก็ร้อนโอเค ดังคาดไหมฮะท่านเมื่อกี้ถ้าจอดรถอยู่ตรงโน้นร้อนตับแตกแน่เลย นี่เลย ผมย้ายมาอยู่ใต้ต้น ฮูกระจองนะครับทำงานเสร็จแล้วล่มสบายๆนี่ฮะยา ครับของเดิมเดี๋ยว ไปวิ่งหาสีสเปรย์ dark blue มาพ่นนะครับรอมันแห้งนะครับ พ่น dark blue ซ้ำเข้าไปสีจะได้กลืนๆกับของเดิมกันเอง ถามว่าทำไมเอาสี zinc เพราะว่าทางร้านแนะนำมาดี <laughs> ผมซื้อที่แถวคอนบุรีนะครับร้านของวัสดุก่อสร้างแหละ นะครับก็ถามเขาว่าถ้าตัวที่หยาแนวแบบดีๆนะครับ หลอดนี้หลอด550 บาทนะ ซื้อมา4หลอด3หลอด450ของเก่าลอกออกไปเลยครับเพราะว่าตัวไหนที่มันพองๆตัวไหนลอกไม่ออกผมก็ไม่ไปลอกมันนะครับ มันยังยึดแน่นนะไม่เกิดการลอกไม่ลอกตัวไหนที่มันพองออกที่ต้องลอกออกจริงๆคือตรงเนี้ย ตรงอื่นไม่ได้รั่วเลยนะครับเราหยาผมก็หยาไปเรื่อยนะทับไปเรื่อย เขตตีนี้ มันลอก ก็ดึงมาแล้วก็หยาบางๆนะครับเห็นไหมที่รอยลอกเนี่ยพวกนี้มาก่อนหยาอยู่ในลอกออกไปถอดออกไปเลยครับตัวนี้ดึงไม่ออกก็ไม่ดึงเพราะเราต้องการแค่ กันน้ำรั่วซึมเพราะมันรั่วอยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้นะครับ ลอกออกแล้วก็ทาทับไปเลยแค่นี้ ดีนะครับตัวซิลิโคนตัวนี้ดียี่ห้อนี้ดีเดี๋ยวผมถ่ายไว้ว่าเผื่อไปหาฝั่งภูเก็ต แห้งช้าแบบสีแบบ ตกแต่งได้ง่ายในแห้งช้า เนี่ยเราก็ทับไปได้เลย ข้างตรงนี้ไม่ได้รั่วอะไรมากนะครับมันจะรั่วอยู่ตรงฝั่งนี้ไม่ได้รั่วแต่ว่าหยาแล้วก็หยาเป็นชิ้นเดียวกัน ตรงฝั่งนั้นนะที่มันรั่ว ซึมจากข้างบนปุ๊บมันก็ไหลลงไปฝั่งบนนี้เราก็ทับแบบง่ายๆนี่เลยครับไอ้ถึงเนื้อมัน นะแล้วเต็มมันซึม โอ้ ที่นะครับผมเรียบร้อย ผมตอนแรกว่า จริงๆก็น้ำมันซึม นะครับมันซึมจากขวาแหละ อาจจะซีลไม่แน่นข้างในเลยแต่ก็ กะว่าจะปลดออกนะครับปลดออก ยังไงตบๆ ปลดออกแล้วก็ จับปิดฝาซีลใหม่มันมีตัวรองอะไรเนี้ยจะทำอย่างนั้นแต่ด้วยความว่าปิดไม่ได้ปลดออกไม่ได้ครับเหนียวมาก เหนียวแบบสุดๆเลย ซีลทับนอกเลย <laughs> เดี๋ยวเราดูว่ามัน ได้ไม่ได้ยังไงคือ cover นอกอะเพราะว่า ออกแรงแล้วแต่ถ้ามีเครื่องมือแบบตัวรัดท่อ โซ่ที่รัดท่อกว้างๆได้ น่าจะเอาออกได้แล้วก็ซีลได้แต่ ไม่อยากรบกวนเพื่อนมากนะครับเรามีเครื่องมือเท่าที่มาแห้งไว แห้งไวครับนี่แห้งหมดแล้ว นั่นผิวนอกผิวในอาจจะไม่แห้งสนิทแต่แห้งหมดแล้ว นี่ขนาดอยู่ใต้ร่มไม้นะถือว่าดีมากถือว่าดีมาก ผมไม่ได้ถ่ายยี่ห้อของเขาไว้เลย ถ่ายยี่ห้อไว้ในคลิปหน่อยเพราะว่าอย่างน้อยๆ มันเป็นพวกยาแนวที่ยาพวกซิงพวกอะไรด้วยได้ ยี่ห้อ ซีเล็กซิลิโคนซลีนซีเล็ก CX 2000 มากกว่านี้ของโซนี่ไม่ค่อยมี นะภาษาอะไรไม่รู้แต่ว่าคุณภาพตอนนี้ที่เห็นอยู่นะเดี๋ยวใช้งานจริงบอกเดาได้ นะครับ ซีเล็กนะครับซีเล็กแหละ ซีเล็ก อ่านไม่ผิดหรอก <laughs> โอเคพอมันแห้งไวก็พ่นทับสีครับเพราะว่าสีมัน เอาง่ายๆนะ ผมพ่นแบบหยาบๆแหละผมซื้อ dark blue เมื่อกี้ไปกับเพื่อนไปซื้อ dark blue ร้านค้าก็ร้านค้าทั่วไปที่มีสี dark blue ขายด้วยเป็นของยี่ห้อที่ ใช้การได้ด้วยนะครับโกบีหัวสเปรย์ค่อนข้างจะดี เดี๋ยวเขาเขย่าก่อน หลอกตา <laughs> ปืนตาของผมนี่ก็หลอกตาเลยล่ะ ใช้ได้ครับ ตอนนี้ประมาณบ่าย กี่โมงบ่าย 5 โมงแล้วนะเดี๋ยวจะไปทัศนศึกษา2 วันเลยครับแป๊บเดียวเวลามาอยู่ที่สบายๆนะ เวลามันจะผ่านไวๆมาก ทำโน่นทำนี่ปุ๊บปุ๊บผ่านไปแล้ว เดี๋ยวไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆแถวๆนี้นะ สนุกนะนั่งสามล้อสบายมันเย็นๆ อ๋อนี่คือหมู่บ้านของหมู่บ้านจริงเลย
ใช่ พี่ครับ ผมว่าเราแค่ตรงนี้หากับข้าวไว้สักหน่อยไหม
ดีดี
เวลาเรากลับมาเราจะไม่ต้องห่วงเรื่อง
ดีดีดี ใช่เดี๋ยวมันมืด
อ้าวผมแล้ว
ได้ไม่ได้มืด
ได้ได้
ซื้อได้ก่อนซื้อได้ก่อน
ได้ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหาร
อ่าฮะ
ได้พี่ก็จะได้ดูตลาดไว้ว่าเขาเป็นยังไง ได้ นี่คือตลาดน้อยนะไม่ใช่ตลาดใหญ่
แต่ก็นี่ตำบลดอนนาราง
เป็นตำบลครับ
อ๋อ
ตำบลอันนี้คือตลาดเล็กถ้าตลาดใหญ่มันตลาดที่นู่นแต่ว่ามันไม่มันเขาเรียกว่า วันนี้มันไม่ใช่วันเขาวันจันทร์ไอ้วันเสาร์ วันเสาร์จะเป็นวันที่มีแต่ว่าวันนี้ไม่มี แต่ว่าก็จะเห็นการใช้ชีวิตของเขาแบบ
ตลาดเย็นทุกวันพุธ
ใช่ใช่
วันนี้วันพุธแล้วเหรอ
น่าจะใช่ครับ ตัดปีกเขาไหม
ฮะ
ไก่พี่
พี่ไม่เท่าไหร่
อันนี้เป็นไก่อ๋อไม่ได้นะพี่ลองดู
บางทีก็ไม่อยากกินเนี่ยเดี๋ยวได้ยำเดี๋ยวหา
อ๋อโอเคได้พี่
แก
ครับ
งเห็ดอะไรสักหน่อยไปดู
ลองดูเลยอย่าง ชอบของหวานไหมพี่มีของหวานนะ
เดินดูก่อนดู
เดี๋ยวเพิ่มความหวาน
พี่ไม่ค่อยทานหวานเห็นไหม
เหรอ
น้องเห็นไหมพี่จะกินผลไม้เป็นหลักกับน้ำหวานไม่ค่อยเท่าไหร่
โอเคได้ เอาแบบที่ว่ามันทำไปแล้วอะเราซื้อไปก็กลับบ้านไปนั่นเลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวไปถึงก็อุ่นกินอะไรกันได้เลย
ได้พี่ได้ ลองดูเนาะว่ามีอะไรบ้างแต่ว่ามันคือวันนี้พี่มันเป็นตลาดแบบว่า
<coughs> อันนี้อะไรแคบหมู
ใช่แคบหมูแคบหมู
เอาแคบหมู
ไหมเอาใส่กันเอาเข้ากันไหม
อืมแคบหมูสักถุงแล้วกัน
กินด้วยกัน ครับ <laughs> มันวันเดียวเอาแบบไหนแบบนี้ไหมพี่
อ่า
จะบาทครับอันนี้เอานี่ครับผม <laughs> ขายดีป่ะครับ
เรื่อยๆค่ะ
<laughs> ครับผมครับผม
สงสัยเขาเก็บเงินมันไปซื้อชุดนักเรียนให้ลูก
อ๋อยังเรียนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม ฝากที่ลูก
เดี๋ยวเดินดูตลาด
อันนี้พี่รู้จักไหมเนี่ย
อืม นะ
มันเป็นที่เวลาเขาทำไหมอ่ะมีใยอะ
หนอนไหมเหรอ
เขาเอาไหมแล้วไอ้ตัวนี้มันเป็นหนอนที่ว่าให้ใย
อ่าที่มันหมดอายุแล้วไง
ก็คือเหมือนกับว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลาเขาสาวไหมใช่ไหม
อ่า
แล้วมันจะหมดแล้วไอ้มันจะเหลือไอ้ตัวนี้
อ่า
คือพูดง่ายไอ้เนี้ยคือใยของมัน
อ่า
คนก็เอามากินอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าดักแด้เราเคยลองกินไหมเคยกินไหม
<laughs>
<laughs> กิน เอา เอาลอง <laughs> มันกินว่ามัน อันนี้เป็นข้าวต้ม
เหนียวขาวเลยจ้า
อ่า
ครับ นี่อาหารหนักนะพี่นะแกงขี้เหล็กกินได้ไหม
10 บาท
หนักยังไง
มันคือแกงขี้เหล็กไงมันต้องหนักแค่นี้
แต่ไม่ใส่กะทิแกงป่าแกงดง
<laughs> เออลองดูไหมลองชอบกินไหมแต่ว่ามัน
รสชาติมันเหมือนกับไอ้พวกแกงเห็ดไหม
เหมือนกับว่ามันจะมีความขมนิดๆนะพี่
อ่า
ขมนิดๆคือไอ้ขมมาจากคือมาจากขี้เหล็ก
เป็นยา
ขี้เหล็กก็คือเขาเอาไปต้มมันเป็นใบที่อยู่ตามต้นเนี่ย เนี่ยต้นมันอยู่นั่น
นะฮะ
ครับ
เป็นยา
ครับ
ลองดูสักถุงไหม
ได้พี่ลองโอเค
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวใช่ถุง
อ๋อมีอยู่ไง ครับ
บ้านอยู่ก็ไหน
อยู่โน่นขี้เหล็กครับที่ปั๊มน้ำมันน่ะรถกาแฟเอาใส่นี่เด้อไงไม่ต้องใส่ถุงละเออไปมาโอเค
ตอนยายกับอยู่เมืองขี้เหล็กคือกันน่ะ
นี่ครับครับ
ก็ยายมาอยู่นี่
เดี๋ยวเดินตลาดดูกันแบบ
นี่พี่
ชิวๆเรื่อยๆแล้วกันเล็กๆอืมอืม
พอดีคนละถุงพอดีเลยอดหนุนคุณยายเอา
ได้ได้
ถุงนี้เอาเลย
นั่นก็อิ่มแป้แล้ว
จ้า
เพราะว่า กินแบบนี้ นี่พี่มันเป็นแบบ คล้ายๆว่า ข้าวเหนียวบ้านๆน่ะพี่เขาเรียกว่าข้าวเหนียว อะไรนะ
มันไม่เหมือนข้าวเหนียวดำทั่วไปที่
คือเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้เชอรี่สักอย่างเนี่ย
อ๋อ
ใบอะไรนะ เหมือนเขาว่า เขาจะปลูกเองทำเองเลยพี่
อ่า
เขานั่นเอง
คือข้าวของเขาเองที่เขาปลูกเองทำเอง
ใช่ครับครับ โอเค เดี๋ยวต้องเผื่อเวลาไปเกิดนะพี่เดี๋ยวมืดแล้ว
ไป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 
กลายเป็นว่าไปถึงที่แล้วไม่มองเห็นอะไร
ว่า ออกดอกไปบอกไม่ใช่ว่ามันไวขนาดนี้ฝน
ได้
เพราะว่าแรงขนาดนี้นะ ก็มีน้ำลดอ่ะทุเรียนเนี่ย ไม่ชอบน้ำขังก็จริงไม่ชอบน้ำ ไม่ให้น้ำเขาเนี่ยไม่ออกลูกหรอก
ร้อนๆนะครับ
อ๋อเดี๋ยวน้องบอกเป็นอุโมงค์สวนยางใช่ไหม <laughs> เขาขายไปแล้วแหละ
อ๋อ
ตามจริงนะถ้าคนแบบว่าไม่ตามจริงอ่ะแบบคนไม่ได้ กอบโกยแบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบถ้าอยากได้รายได้แบบรายวันอ่ะ สวนยางอ่ะทีนี้
ตามเลย
สวยนะ เนี่ยเขียวปีเลยไหมฝั่งนี้
ครับ
อันนี้ก็ข้าวโพดเก่าหรือเปล่าตัวข้าวโพดเก่า
อันนี้คือเขาเป็นผลผลิตแล้ว
อ่า
เข้าไป อ่า เห็นไหม นี่คือทางเข้าฟาร์ม
ฟาร์ม
ปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นสวนยางแบบตรงนู้นเลย
อ่า
แต่เขาตัดออกไปแล้วก็ปลูกข้าวโพดแทน
อ๋อที่ว่าน้องว่าเป็นซุ้มตอนนี้
ใช่
พอตัดตรงนี้ก็ลงข้าวโพด
ถ้าเราเข้าไปนี่น่าจะเป็นอุโมงค์เลยตรงเนี้ยทางเป็นอุโมงค์นู่นเลย
สวยดิ เพราะถ้าเข้าไปต้นมันจะล้อม
ใช่ครับ ก็จะเป็นฟาร์มตัว
ตัวท่อน้ำเห็นไหมก็มีน้ำส่ง
ที่ระบบเขาจะโซลาร์เซลล์
เพราะว่าไม่นั้นไม่พืชไม่เกี่ยวขนาดนี้ได้หรอก
ใช่ เขาจะมีระบบน้ำอะไรว่า
แต่ฝั่งนี้ที่วิ่งไล่เข้ามาโอ้โหนี่เขาเลี้ยงงัวเป็น
ใช่
มันเป็นปศุสัตว์ฟาร์มใหญ่ๆเยอะเลยนะฮะ
คือถ้าที่พี่มาผ่านพวกไอ้สระบุรีอันนั้นคือฟาร์มใหญ่นั่นเลย
ใช่ ใช่
อันนี้ก็คือเป็นฟาร์มย่อย ย่อยออกมาแต่ว่าจะมีแบบเนี้ยกระจายกระจายอยู่ทั่วไปเลย
นี่อะกวาง
อ่า
<laughs> บ้านเรากวางเอาไปทำอะไรไปทำคาเฟ่
เนี่ยนี่คือเขา
อ่า
เอามาเพื่อที่จะมา
โอ้โหบางตัวท่านดูดิฮะใหญ่เป้งปังฮะงัว
<laughs>
ที่นี่งัวนมอย่างเดียวเหรอ
ใช่
ไม่มีงัวเนื้อ
ไม่มีครับพี่
อ๋อ
วัวนมอย่างเดียว
ที่นี่เขาเลี้ยงงัวนมอย่างเดียว
นี่บอกว่าครับ โอ้อยู่ไอ้หุ่นไหมหมอกลงไหม คือมันแบบ ฟันภาคเหนือเลยนะเขาบอกหมอกลงแต่ว่าสายๆมากพอนที่เรา <laughs> เออถุงเหลือหลายบ่เนาะเดี๋ยวเธอถุงมาให้ เหลือหลายอยู่ครับ อ๋อได้ครับได้ครับถ้าใกล้หมดบอกเด้อครับเดี๋ยวมาให้ อันนี้พี่
นี่คือนมสดๆมันเก็บได้กี่วันตอนนี้
ครับนี่พี่ถ่ายเลยนี่คือนม
ถ้าว่าไม่ทำปัจจัยอะไรที
คือมัน พี่ถ้าพี่เอาไป ฟิตไว้อะอยู่ได้นาน
ออกเข้าต้องเข้าฟิต
ต้องฟิตครับ
เย็นไม่ได้
ต้องฟิตชนิดที่แบบเป็นฟิตเลย
แข็งไปเลย
ครับจะอยู่ได้นาน
แต่ ถ้าใส่ตู้เย็นอ่ะ
ใส่ตู้เย็นก็ต้องพาสเจอไรส์
สัก อ๋อถ้าไม่พาสเจอร์ไรยังไงมันก็เสีย
ครับ ผมไม่ทราบนะว่า ข้อเท็จจริง
นมสดจริงๆ
ว่ามันจะอยู่ได้โดยที่ว่าไม่พาสเจอไรส์อยู่ได้กี่วันเพราะผมไม่เคยใช้แต่ว่าผมรู้ว่าถ้าไม่พาสเจอไรส์จะต้องฟิตอย่างเดียว จะอยู่ได้นานแล้วคราวนี้เวลาจะใช้ก็ต้องเอาออกจากน้ำแข็งมาพาสเจอไรส์
มันละลายเป็นจุดๆไป
ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าพาสเจอร์ไรซ์มันได้นานกว่า
พอพาสเจอไรส์เสร็จแล้วอ่ะ
นี่กี่ลิตรนี่
อันนี้คือ7 ลิตรครับ
โอ้7 ลิตร
7 กิโลครับ
จับมันอุ่นๆ
อุ่นๆมันก็ออกมาจากเต้าใหม่ๆเลยครับ
<laughs> น้องน้องสัตว์ที่เอามาจากเต้าครับ
ใช่คือใหม่ๆเลยเนี่ย
นี่ถามว่าคนที่จะทำปัจเจไลท์ได้เองอ่ะตามกี่คนที่ทำได้อ่ะ
ครับ ครับ
ผมว่ามีหลายๆคนนะที่เขามีความรู้ที่จะทำแหละแต่ว่าสูตรใครก็สูตรใครแต่
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าไม่ง่ายเพราะหลายคนก็ถอดใจกัน
ครับ คือทุกอย่างมันต้องปรับเปลี่ยนเรียนรู้ครับเราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
ในครั้งแรก
ในครั้งแรกครั้งที่สองแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าครั้งแรกครั้งที่สองคือสิ่งที่ล้มเหลวนะแต่เราคิดว่ามันคือบันไดที่ทำให้เราไปสู่ความสำเร็จ
อ่า
ถ้าเราคิดแบบ เห็นไหมที่เอดิสันที่คิดหลอดไฟอ่ะ
อืม
พี่ไหมว่าเขาใช้
ไม่ได้ครั้งเดียวแน่นอน
ไม่ครั้งเดียว
อ่า
มันคิดจน ไอ้หุ้นส่วนหนีไปคนละทางแล้วเขาก็เลยว่าเฮ้ย
ไม่รู้ เออ
ยูล้มเหลวอ่ะฉันไม่ล้มไม่อยู่ด้วยนะ
อ่า
มันเลยบอกว่าไอ้ฉันไม่ได้ล้มเหลว
อ่า
ไอ้เป็นพันครั้งน่ะมันคือบันได เพราะว่าการขึ้นบันไดเนี่ย
อ๋อ
ความฝันของฉันมันยิ่งใหญ่มากมันไม่เหมือนคนธรรมดา
อ่า อ่า
ฉันต้องการที่จะสร้างแสงสว่างให้กับโลกเพราะฉะนั้นความฝันของฉันมันยิ่งใหญ่มาก
อ่าอ่า อ่า
เพราะฉะนั้นน่ะการไปสู่ที่ที่ยิ่งใหญ่มันจะต้องหลายก้าวหลายขั้น ถ้ามันความสำเร็จแบบธรรมดาธรรมดามันขึ้นสองสามขั้นก็ได้แต่ความสำเร็จของฉันมันต้องแบบยิ่งใหญ่มาก
อ่าใครๆก็ทำได้ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นฉันต้องหลายขั้นเพราะฉะนั้นอ่ะที่มัน
อ่า
ไม่ได้สักทีนั้นมันคือหลายขั้นไงมันต้องทำหลายๆก็
ใช่มันเยอะมันเยอะ
ใช่
คือ
พอเขาทำเสร็จเรียบร้อยเห็นไหม
อืม
กลายเป็นว่าโอ้โหยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากจริงๆเกิดจากหลอดไฟ <laughs> ใช่ใช่
มวลมนุษยชาติแบบ จารึกไว้ใน สมองเลยว่า
หลอดไฟไส้ของเขาเนี่ยต้นกำเนิดมันเลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้เราใช้แบบไอ้อะไรนะ
ใช่ LED ฮะ
LED แล้ว
ประมาณนั้นอ่ะ แต่ว่า
นี่วัยรุ่นห้วยยาง <laughs>
แล้วเขาก็จะมีโครงการมาขุดนี้ พอเขาได้งบประมาณมาเขาก็จะ
ขุดเพื่อให้มันใหญ่ขึ้นให้มันลึกได้ความ
ใช่ มาก็เลยมาก็จะ
อ๋อเห็น ถ้ามันแค่นี้ใช่ไหม
ครับ
แค่ที่เราเห็นเป็นขอบอยู่ใช่ไหมมีไปทางอื่นอีกไหม
ใช่ครับ คือมันพูดอ่ะ
น้ำช่วงนี้ก็น้ำแรงทุกเขื่อนนะแต่ก็ยังถือว่า นี่ถือว่ามีน้ำแล้วกว่านี้
อันเนี้ยมันช่วงที่ หน้าแล้งเหรอพี่หน้าแล้งเนี่ย
แต่ก็ถือว่ามีน้ำไงเพราะว่าแบบภูเก็ตนี่แรงมากภูเก็ตนี่เหลือแต่นั่นแล้ว
ก็จะมี
ถ้าฝนไม่ลงแต่ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะ
ครับ
เมื่อวานที่ตกฝั่งนี้ฝั่งกระบี่ฝั่งโน้นนี่มีอยู่ตกอยู่ น้ำท่วมกันอยู่นะลงหนักนะ โอ้โหตัวนี้ยาวนะสันเขื่อนเนี่ย สันเขื่อนนี้ยาวครับเป็นกิโลกิโลนะ อ๋อนี่น้องบอกสายแคมปิ้งไงนะ
เนี่ยถ้าผมมาผมก็จะจอดตรงนี้เลย
อ่าฮะอ่าฮะ
นอนตรงนี้สักคืนนึงอะไรเงี้ย
<laughs> นอนบ้านดีกว่า
มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่
ประสบการณ์ที่อยากกันนั้นนะลองทำดูมาแล้วก็ผมดูปากประตูน้ำหน่อยนึง นี่ไงตัวฝายน้ำล้น โอ้ ถ้าน้ำเต็มจริงๆมันก็ ระดับนี้นะท่าน นี่ แล้วมันจะล้นออก พูดง่ายๆน้ำเต็มจริงๆถือว่าเยอะมันจะสวยกว่า
ครับครับ
มันก็เนี่ยมันแล้วถึงตรงนี้มันก็ล้นไปสปีดเวย์ของเขา
ครับ ครับ
โอ้โหหมายความว่าท่านนั้นมันเต็มภูเลย
ครับ
ก็ดีนะ
มันจะมาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะไปนู่นเลย
มันจะล้นออกไปอันนี้คือไปถ้าน้ำฝนตกเต็มที่
ครับ ครับ
ยังไงก็เขื่อนมันไม่เต็มหรอก
ครับ
มันพ้นในตรงนี้ไปหมด
อันนี้มันมีที่เนื้อแล้ว อันเนี้ยมันจะไปซับ ที่บ้านผมที่บ้านผมจะมีอีกแบบนี้ มีแหล่งน้ำแบบนี้แหละ
ก็เป็นแอ่งที่ไปซับน้ำไว้เพื่อไว้
ใช่ก็คือหมายว่าไอ้ตัวเนี้ยพอล้นมาก็จะไปลงที่ผม
ไปอยู่ที่โน่น
แล้วที่ของผมก็จะลงไปอีก ก็คือว่าที่ของผมมันจะมีแบบคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ว่ามันจะเป็นย่อยออกไปอย่างเงี้ย
อ่า
ลองไปดูตรงนี้มัน นี่ครับจะประมาณนี้ นะครับน้ำมันจะยังไม่ค่อยมีนะ
โอ้ยได้น้ำเยอะเวลาน้ำไปจริงๆอ่ะ
นี่ครับมันจะมาแบบนี้
เพราะยังไงมันก็ไม่ท่วม
ครับ
โอ้นี่ลง นี่คือสปีดเวย์สูงเลยนะครับลงสปีดเวย์ลึกลงไปอีก
ครับพี่ ครับมันก็จะลงไปตรงนี้
มา เร็ว
ครับ
เข้าไปนะ